ที่อีกหนึ่งเหตุการณ์นะครับเกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีต้องบอกว่าอุกอาจอย่างมากเพราะว่าคนร้ายที่ก่อเหตุนี่นะครับคุณผู้ชมก่อเหตุขึ้นโดยที่ไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยนะครับเนื่องจากว่านะครับคนร้ายรายนี้ขับรถจักรยานยนต์ Honda พี ซี เอ็กซ์ นะครับแล้วก็ควงอาวุธปืนประกบยิงนะครับผู้ช่วยนักข่าวเมืองพัทยาในระยะเผาขนที่น่าสนใจตามรายงานข่าวนี้ก็คือเห็นบอกว่านะครับพบลูกกระสุนเนี่ยฝังอยู่ในเบ้าตาแล้วก็ในสมองนับ สี่สิบ นัดเลยทีเดียวเบื้องต้นนะครับทางตำรวจสภ.เมืองพัทยาคาดว่าสาเหตุเนี่ยน่าจะเกิดจากเรื่องของการทำข่าวหรือปัญหาส่วนตัวรวมไปถึงอาจจะมาจากการก่อเหตุผิดตัวก็เป็นได้ครับ ไปดูกันที่เหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับเนี่ยฮะคุณผู้ชมสำหรับคนที่ได้รับบาดเจ็บนี่นะครับก็ทางกู้ชีพกู้ภัยก็ได้มีการปฐมพยาบาลเรื่องนี้ร้อยตำรวจเอกดอกรักสายโรจน์รองสารวัตรสืบสวนสอบสวนเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีรับแจ้งเหตุมีคนถูกอาวุธปืนยิงมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับภายในซอยสายสามตัดเพชรตระกูลตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีครับจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชารับทราบก่อนนำกำลังตำรวจนะครับชุดสืบสวนเจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบนำกำลังไปตรวจสอบยังจุดเกิดเหตุครับ ในจุดดังกล่าวก็ไปพบรถจักรยานยนต์ล้มอยู่กลางถนนข้างกันยังพบนายณัฐพัฒน์อายุ ยี่สิบแปด ปีซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้สื่อข่าวประจำเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีมีบาดแผลที่บริเวณโหนกแก้มซ้ายมีเลือดไหลอาบใบหน้าซึ่งทีมกู้ภัยเร่งปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลภายหลังทีมแพทย์เอ็กซเรย์ก็ไปพบลูกกระสุนลูกปลายฝังอยู่ในทั้งที่เบ้าตาและก็ที่สมองกว่า สี่สิบ นัดคือตามรายงานตอนนี้ยังไม่ได้ระบุนะครับว่านะครับ
ครับ
มีการนะฮะเขาเรียกว่าเสียชีวิตไปหรือยังแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยน่าจะยังคงบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับแต่ว่าถูกยิงไปถ้าเกิดว่า
อืม
สี่สิบ นัดจริงๆโอ้โหต้องบอกว่าอุกอาจอย่างมากเลยทีเดียวครับ ทีนี้สอบถามไปยังนายโอนามสมมุติอายุ ยี่สิบเก้า ปีเป็นเพื่อนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุนะครับได้มีการนั่งดื่มอยู่ที่ร้านหมูกระทะเมื่อสักครู่นี้ซึ่งห่างจากจุดที่เกิดเหตุไม่ถึง หนึ่ง กิโลเมตรแล้วก็มีรถเก๋งสีแดงเลี้ยวเข้ามาที่ร้านหมูกระทะ ขณะเดียวกันก็มีรถจักรยานยนต์ที่ขี่ตามหลังมาเขาบีบแตรใส่รถยนต์นะครับแต่ว่าทุกคนก็ไม่ได้สนใจอะไรเพราะว่านาทีนั้นแน่นอนในร้านหมูกระทะก็น่าจะเสียงดังพอสมควรหลายคนก็กินหมูกระทะอย่างใจจดใจจ่อนะครับหรือบางคนก็ดื่มเครื่องดื่มกันก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนี่นะครับก่อนที่คนเจ็บจะขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้านเพื่อส่งลูกไปโรงเรียนและตนเองขี่รถตามหลังออกมา ทีนี้เห็นรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บล้มคว่ำอยู่คิดว่าเพื่อนประสบอุบัติเหตุจึงหยุดดูหลังจากนั้นก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยเหลือนั่นเองครับ ทางด้านของพันตำรวจเอกนาวินธีรวิทย์ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยาเปิดเผยว่าได้สั่งการให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปหาเบาะแสพยานแวดล้อมตรวจสอบกล้องวงจรปิดในบริเวณที่เกิดเหตุและเส้นทางการก่อเหตุและหลบหนีด้วยนะครับเบื้องต้นพบเบาะแสจากกล้องวงจรปิดช่วงเวลาประมาณตีห้าครึ่งซึ่งเห็นรถจักรยานยนต์ของผู้ก่อเหตุขี่ประกบรถของผู้บาดเจ็บจากนั้นได้มีการชักอาวุธปืนจ่อยิงในระยะเผาขนก่อนที่รถของผู้บาดเจ็บจะเสียหลักล้มลงนะครับส่วนสาเหตุการถูกประกบยิงในครั้งนี้นั้น ก็เกิดขึ้นได้หลายสาเหตุนะครับตำรวจระบุแบบนี้สันนิษฐานในเบื้องต้นอาจจะเกี่ยวข้องกับหนึ่งก็คือเรื่องของการทำข่าวหรือเปล่าถ้าเกี่ยวข้องกับการทำข่าวการทำงานก็อาจจะเขาเรียกว่ากระทบกระทั่งกันหรืออาจจะแย่งแหล่งข่าวแย่งข่าวกันหรือเปล่าสองก็คืออาจจะเกิดจากปัญหาส่วนตัวไม่เกี่ยวข้องกับงานและสามสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นการก่อเหตุผิดตัวก็เป็นได้นั่นเองครับ
ครับ อืม ครับก็โอ้โฮเรียกว่าอุกอาจนะคุณผู้ชมครับจริงๆก็เหมือนเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าให้การช่วยเหลืออย่างตั้งแต่
นี่นะฮะ
อ่าถูกยิงตรงนั้นเลยอะนะครับซึ่งยังไม่ได้เสียชีวิตในทันทีอะนะฮะแต่ว่าดูจากแผลฉกรรจ์แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการรายงานถึงสี่สิบนัดแล้วผมเชื่อว่าน่าจะรุนแรงพอสมควรเหมือนกันนะฮะสำหรับเรื่องของประเด็นข่าวตรงนี้อะนะครับแล้วก็ ผู้ได้รับบาดเจ็บรายนี้นะครับก็ภาวนาว่าอาจจะให้พ้น
อืม
ขีดอันตรายในค่ำคืนนี้
คุณดูพื้นสิครับโอ้โหเลือดไหลอาบจริงๆนะฮะอันนี้เป็นปริมาณเลือดที่ไหลออกมาคือเยอะมากๆเลยทีเดียวใครที่มีเบาะแสนะครับสำหรับยี่ห้อรถจักรยานยนต์ก็คือ
อืม นั่นสิคุณ อืม
Honda พี ซี เอ็กซ์ คันสีแดงหมายเลขทะเบียน สองกไก่ลอลิง หกห้าแปดเจ็ด ชลบุรีนะครับซึ่งตำรวจยังคงติดตามอยู่นะครับกล้องวงจรปิดทั้งเส้นทางที่ใช้ในการก่อเหตุแล้วก็หลบหนีด้วยซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจอย่างมากเลยทีเดียวครับ
ครับ